ไปวัดมานะครับ เอาพาเดินเลาะดูแปลงผักสิครับ ผักกำลังงามใช่ไหมครับนี่วันนี้ ไปเดินเลาะไปนู่นทางนู้น ใบมันแห้มเดี๋ยวมันก็ไม่แห้มแล้ว ปุ๋ยขี้หมูกำลังออกฤทธิ์ <laughs> ผักเรากำลังงามทุกท่าน เดี๋ยวจะให้พนักงานดูแลสวนพรวนดินรอ ไป ไป อ่ะ ไป ย่างไปทางปลูกกระเทียม พาดูเลาะกระเทียมหน่อย ต้องพรวนสองรอบผัก บางทีละหม่องนี้น้ำมันขังนี่ เราหดหลายโพด มึงถ้าเบิ่งกระเทียมเขาว่ามันใหญ่เด้อ อีกสัก 2-3 อาทิตย์นี่แหละ อันนี้กระเทียมบ่ครับนี่
กระเทียมครับ กระเทียมโทน
เอ้า นี่หยัง
ยา
พนักงานกำลังรดน้ำผัก <laughs> ขยันหดมาก หดผิวๆ ก็ได้ดอกยาย เดี๋ยวนี้รัดดีเด้ ช่องน้อยกู กูจะเจาะออกมาได้นี่ กูได้นี่เจาะให้นี่